สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับนวัตกรรมเกษตรประณีตนะครับ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเกษตรเคมียังคงเป็นเกษตรกรรมกระแสหลักในประเทศไทย แต่ว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่แนวโน้มการทำเกษตรกำลังปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะทั้งเกษตรกรรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ต่างหันมาทำเกษตรทางเลือก หรือการทำเกษตรประณีตกันมากขึ้น เพราะว่าเกษตรกรก็ต่างประจักษ์แล้วว่าเกษตรกรรมกระแสหลัก หรือเกษตรเคมีก่อให้เกิดผลกระทบหลายประการ ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ ทั้งต่อสิ่งแวดล้อม สุขภาพของเกษตรกรเอง ไปจนถึงสุขภาพของผู้บริโภคครับ เป้าหมายในการทำเกษตรประณีตที่สำคัญ คือการลบนิยามของการทำเกษตรเดิมที่ทำเพื่อจำหน่ายเพียงอย่างเดียว เกษตรประณีตเป็นการทำเกษตรเพื่อผลิตอาหาร และปัจจัยที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ทำให้เกษตรกรไม่ต้องวิ่งตามกระแสหลักของตลาด อาหารที่ผลิตได้ก็ปลอดภัยจากสารพิษ แถมเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อม สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืนและพึ่งพากันได้ด้วย โดยในครั้งนี้ผู้ทำวิจัยได้ลงไปเก็บข้อมูลจากเครือข่ายปราชญ์ชาวบ้าน และพหุภาคีภาคอีสานใน ห้า จังหวัด คือ ขอนแก่น นครราชสีมา สุรินทร์ บุรีรัมย์ และอำนาจเจริญ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง สร้างองค์ความรู้และกระบวนการเรียนรู้ในการพึ่งพาตนเอง และพึ่งพากันเอง สอง ส่งเสริมปราชญ์ชาวบ้านสร้างผู้นำรุ่นใหม่ และพัฒนาผู้นำเหล่านี้ขึ้นเป็นปราชญ์ชาวบ้านรุ่นต่อไป สาม สร้างเครือข่ายการเรียนรู้สู่การพึ่งพาตนเอง และพึ่งพากันเอง โดยจัดประชุมสัญจรเวียนไปตามเครือข่ายทั้ง สิบสอง เครือข่าย ใน ห้า จังหวัดภาคอีสานทุกเดือนครับ ซึ่งจากการลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลนะครับ เครือข่ายปราชญ์ชาวบ้านล้วนมีประสบการณ์ชีวิตที่ล้มเหลว จากการทำเกษตรการค้าหรือเกษตรเคมี เป็นคำกล่าวได้ว่า ยิ่งทำยิ่งจน ยิ่งทำยิ่งมีปัญหา ยิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ หรือเป็นดังวลีที่ว่า ทำนาปีเหลือแต่หนี้กับฟาง ทำนาปรังเหลือแต่ฟางกับหนี้ แต่ด้วยการหันกลับมาทบทวนและฉุกคิด ก็เกิดการตกผลึกทางความคิดขึ้นว่าหากคิดเชิงเหตุผล ใช้สติและปัญญา ไตร่ตรองถึงเหตุแห่งทุกข์และเหตุแห่งหนี้ จะพบทางออกด้วยการทำเกษตรทางเลือกที่เรียกว่าเกษตรประณีต ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรใช้ที่ดินอันจำกัดอย่างคุ้มค่า สามารถพึ่งพาตนเองได้ ด้วยการนำองค์ความรู้ต่างๆในการทำการเกษตร มาบริหารจัดการการทำเกษตรแบบใหม่ โดยเฉพาะการบริหารจัดการทรัพยากรทั้งสี่ด้าน ที่มีความสำคัญต่อการทำเกษตร นั่นคือ พืช ดิน น้ำ และสัตว์ ในรูปแบบของการออม และใช้อย่างมีคุณค่ามากที่สุดควบคู่กันไป เพื่อให้มีกินมีใช้บนฐานของการพึ่งพาตนเอง ช่วยลดหนี้สินครอบครัวได้อย่างยั่งยืนครับ โดยการออมน้ำนะครับ มีการริเริ่มการปลูกผักในโรงเรือนด้วยการใช้เทคนิคเกษตรแม่นยำ ใช้น้ำน้อย รดผักด้วยระบบน้ำหยดและละอองน้ำ ช่วยให้ประหยัดน้ำได้มาก โดยเกษตรกรสามารถใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ และบ่อบาดาลที่มีอยู่ สูบน้ำขึ้นมาด้วยเครื่องสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ไปไว้ในถังพักน้ำ และกระจายน้ำสู่โต๊ะเพาะปลูก ดังนั้นวิธีการปลูกผักในโรงเรือนด้วยระบบน้ำหยดนี้เอง จึงตอบโจทย์ได้ทั้งปัญหาภัยแล้งที่จะเกิดขึ้น และช่วยให้การทำเกษตรง่ายขึ้น แบบทำน้อยแต่ได้รายได้มาก เพียงแค่วางแผนและเปลี่ยนมาปลูกผักแบบประณีตและใส่ใจมากขึ้นเท่านั้นครับ การออมดิน ปราชญ์เกษตรเศรษฐกิจพอเพียงหลายท่าน กล่าวตรงกันว่า การออมดินคือการรักษาดินไว้ให้มีแร่ธาตุที่ดีต่อการปลูกพืชได้นานที่สุด นั่นคือด้วยการฟื้นฟูและเสริมธาตุอาหารให้กับดิน และการวางแผนการปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่ และสลับปลูกพืชที่ช่วยสร้างแร่ธาตุคืนกลับให้พื้นดิน เพราะดินเป็นปัจจัยหลักที่จะช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี การออมดินจึงเป็นการออมความสมบูรณ์ของดิน ด้วยการใช้ปุ๋ยคอก ปุ๋ยพืชสด และปุ๋ยหมักชีวภาพ เพื่อปรับปรุงและบำรุงรักษาหน้าดินให้สมบูรณ์อยู่เสมอครับ การออมพืช หลักการขั้นต้นง่ายๆ คือ การปลูกทุกอย่างที่กินและกินทุกอย่างที่ปลูก เพื่อกลับสู่วิถีชีวิตแบบพอเพียง พร้อมกับความพยายามในการขยายพันธุ์พืช อนุรักษ์พันธุ์พืชที่ดี แข็งแรง ทนแล้ง และทนโรค ให้ยังคงอยู่ในสังคมเกษตรกรไทย รวมถึงการออมต้นไม้ ออมพืชพันธุ์ ด้วยการปลูกไว้เป็นอาหารและใช้สอย ทั้งเป็นพื้นที่เลี้ยงให้ร่มเงา สร้างอินทรียวัตถุแก่ดิน และปลูกเป็นอาหารเอาไว้บริโภค เช่น ข้าว พืชกินราก กินหัว ผัก ไม้เลื้อย และถ้ามีพื้นที่เหลือ ก็ควรปลูกไม้เศรษฐกิจไม้ผล ไม้สมุนไพร ไม้พุ่ม ไม้ยืนต้น และไม้ใช้สอย ไว้ประดับไว้ไล่แมลงด้วย การออมสัตว์นะครับ เลือกเลี้ยงสัตว์ที่เป็นทั้งอาหารและแรงงาน โดยจะขอแนะนำให้เลี้ยงสัตว์ที่นำไปจำนำและจำหน่ายได้ ยิ่งถ้าสามารถใช้มูลของสัตว์นั้นมาฟื้นฟูบำรุงดินได้ ก็ถือว่าเป็นการออมสัตว์ที่ได้ประโยชน์สูงสุดครับ นอกเหนือจากความรู้ที่ได้จากงานวิจัยแล้ว ยังมีบทความอีกชิ้นหนึ่ง ที่นำมาเสนอในหัวข้อเรื่อง รูปแบบการทำเกษตรประณีตสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งมีส่วนหนึ่งได้แชร์หลักการนอกตำราจากคำบอกกล่าวของเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในการทำเกษตรประณีตตัวจริง มาบอกว่าต้องมีอะไรบ้าง การวางแผนที่สอดคล้องกับเป้าหมายคือ มีพื้นที่ มีกำลังความสามารถ มีศักยภาพ ความพร้อม และสภาพแวดล้อมที่ดี ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจในการดำเนินชีวิต ควรเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย ประหยัด ไม่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ประยุกต์ใช้เกษตรทฤษฎีใหม่ในการทำเกษตรประณีต โดยนำมาปรับให้เข้ากับบริบทและความเหมาะสมของพื้นที่ ซึ่งมีปัจจัยที่แตกต่างกันไป มีแนวคิดในการพึ่งตนเองประจำใจ คือทำตามศักยภาพความสามารถที่มีอยู่ของตน โดยเริ่มจากการปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เพื่อช่วยลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลงได้ มีทุนครบ คือมีทุนทางสุขภาพ ทุนทางสังคม ทุนทางปัญญา ทุนทางเศรษฐกิจ และทุนทางสิ่งแวดล้อม มีที่เป็นของตัวเอง มีการเพาะปลูกขนาดเล็กๆตามความสามารถ มีที่อยู่อาศัย มีความตั้งใจ สนใจ มีใจรักที่จะทำเกษตรประณีต มีเป้าหมาย มีความรู้ในทางเกษตรพอสมควรที่จะนำมาทำให้ประสบผลสำเร็จได้ มีความรู้ด้านการเกษตรในด้านการจัดการพื้นที่ สามารถออกแบบแบ่งพื้นที่ในการจัดการได้อย่างดี ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆ ในการทำเกษตรประณีต เข้าใจหลักการออมทั้งสี่ด้านอย่างถ่องแท้ ดังที่เคยกล่าวมาข้างต้น การทำเกษตรประณีตจะสำเร็จลงได้ ต้องทำความเข้าใจหลักการออมอย่างลึกซึ้ง จดบันทึกและการจัดทำบัญชีครัวเรือน ควบคู่ไปกับการทำเกษตรประณีต เพื่อใช้ในการเรียนรู้และวางแผน พร้อมทั้งจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย เพื่อเป็นการอุดรูรั่ว สร้างความมั่นคงให้ชีวิตได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ อย่างไรก็ดี ผมหวังว่าข้อมูลที่ผมได้นำเสนอไป จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณมากครับ